วันพูกแม่เจ้า เฮาตำบะเขือบ่ อี่น้องคนเฒ่าสั่งไว้ตั้งแต่ตะวาแม่แลงเจ้า เปิ้นมัก แม่ปี้มักขนาด ตำบะเขือสามหน่วยสี่หน่วย 20 บาท เผาหื้อเรียบร้อย จี่กะปิ หอมขาว หอมแดง พริกแด่ พริกหนุ่ม จี่หื้อหมด หอมป้อม ต้นหอม หอมด่วนเมาะๆ บะเขือจี่แล้วก็ใส่ ใส่จ๋นโยมอุบหุบ ซอยเปิ้นเหียกำ ข่า ขาดบ่ได้เด็ดขาด ข่าเป๋นแว่น พริกแด่ หอมขาว หอมแดง กะปิ คาลำบ่ม สูนกั๋นพร้อมแคบหมู หรือใผบ่มักใส่ห้าแห้งก็ได้หมดเจ้า คาลำบ่มบะเขือลงไปพร้อมผงนัว รสดี ตำๆ เน่นๆ กดๆ ซอกๆ หื้อเหนียวนัวเข้าไปตี้เดียวกั๋นเรียบร้อย ขุ่นอุดหลุด ลองจิ้มผ่อ จับปากจับคอ หอมป้อม ต้นหอม หอมด่วน ขาดบ่ได้แหมแล้ว ต้องมีแสวอ่อย น่าจะได้กระตุ้นความกิ๋นข้าวลำไปแหม โกน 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 แล้วก็จิ้ม จิ้ม จิ้ม คาลำบ่มใส่ถ้วยเมาะๆ ขันโตกน้อยคอยฮัก จัดเรียงเป๋นอย่างเป๋นอย่าง ขะใจ๋ฮ้องอี่ป้ออี่แม่มากิ๋นข้าวงายลำๆ ข้าวนึ่งฮ้อนๆ ตวยกั๋นเด้อเจ้า